เราอยู่ที่งาน
สวัสดีครับ
Thailand Game Show นะครับ
ใช่
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์
มึงไม่ต้องพูดว่าไทยแลนด์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวยๆงั้นเลย
แม่
ขออีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะ ตัวละคร
ชื่อตัวละครลาพิ
ลาพิกนะครับผมก็นะครับ
ไม่ไอจี
ยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้
ตีได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโซเฟิร์สนะครับ วันนี้เราพามาในงาน Thailand Game Show 2022 นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำบูธ Logitech ครับผมก็งานนะครับมีวันที่ 21 ถึง 23 นะครับ ใครที่ อยากจะมาชม อยากจะมาดูว่ามีอะไรขายบ้าง หรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรดีๆเนี่ย เข้ามาดูได้เลยที่บูธ Logitech นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่สีขาว หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ เมาส์ หูฟังได้หมดเลยครับ ที่นี่มีให้หมดเลย มีของด้วยนะ มีของด้วย เดี๋ยวพาไปชมไหม นี่ฝั่งนี้เลย เสื้อสวยนะครับพี่ตาสวยมากเลย โลโก้สวยมาก โลโก้สวยมาก จุดเด่นของ Logitech วันนี้เอาอะไรมาบ้าง
จุดเด่นของ Logitech ของวันนี้นะคะ ที่เอามาจะเป็นตัวคอลเลกชันใหม่เลยเป็นเซตของ
ครับผม
Aurora นะคะ ซึ่งปกติ Logitech จะไม่ค่อยได้ทำตัวสีขาวออกมาเท่าไหร่ ซึ่งเซตนี้จะเป็นตัวสีขาวทั้งเซตเลย แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ด หรือว่าเมาส์หูฟังอะค่ะ
ครับผม
ใช้ได้ทั้งสองระบบเลยได้ทั้ง wireless แล้วก็บลูทูธ ส่วนตัวคีย์บอร์ดอะเราจะมีตัวหน้ากากแถมให้ด้วยวันนี้ คือในงานนะคะเราจะมีแถมให้จะมีอยู่3สีคือสีขาว สีเขียวแล้วก็สีชมพูสามารถเลือกได้
ได้เสื้อไหมได้เสื้อด้วยไหมเนี่ย
ถ้าเกิดว่าซื้อออโรราทางเซตอะค่ะ จะมีกระเป๋าคาดอกมีเสื้อแถมให้แล้วก็มีเป็น
ครับผม
box set
เสื้อตัวนี้เลยเปล่า
มีเสื้อตัวนี้เลย แล้วก็มีเป็น
ใช่
box set ที่มีเสื้อยืดกับหมวกแก๊ปใช่ค่ะ เป็น box set ให้
แฟนคลับเอห้ามพลาดนะสำหรับเสื้อตัวนี้ เรียกว่าไม่มีขาย ต้องซื้อให้ครบเซต
ใช่ค่ะ มีแค่แถมที่ในงานเท่านั้นค่ะ
ครับ อย่าลืมเข้ามานะฮะ สีขาวสวยมากอยากได้ แบบว่า <laughs> อยากได้เอากลับบ้านมากเลยอะสีขาวอะ
Back to the basics, been a lot of things, but I never been basic. Running around faces, came from the basement, never been.
โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะ ใครที่เข้ามาดู gaming gear แล้วเนี่ย เฮ้ยอยากดูว่า เฮ้ยบูธ Logitech มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเขามีเกมให้เล่นด้วย ไม่ใช่แค่ gaming gear นะ อุปกรณ์การเล่นเกมอื่นๆ ก็มี ผมแอบไปเห็นมามีรถแข่งด้วย เครื่องเล่นรถแข่ง มีเกียร์ มีคันเร่งอะไรครบ ไปดูกัน โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถร่วมจอยร่วมเล่นได้นะครับ ได้ทดสอบเกี่ยวกับเกมแข่งรถนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ของ Logitech โดยเฉพาะเลย มีทั้งพวงมาลัย มีทั้งเกียร์ มีทั้งเบาะ มีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามา ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้ สัมภาษณ์ มานี่มานี่นี่ มาทำอะไร
มาบูธ Logitech ค่ะ
ถือว่าขายของเป็นนะฮะ ดีไหม
ดีค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับด้วยที่มาหากันต้อนรับอย่างดีแล้วก็หลายๆคนเลยเข้ามาหาเอาของมาฝากบ้างหิวก็เอาขนมปังมาให้กินน่ารักมากๆเลยแฟนคลับนะครับใช่อย่าลืมนะมีพรุ่งนี้อีกวันเอามาให้กินด้วยหิวก็สุดท้ายแล้วนะครับฝากด้วยนะครับ Thailand Game Show 2022 นะครับก็งานจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับฮ3และ4นะครับอย่าลืมมากันได้นะครับวันที่ 21 ถึง 23 แค่ 3 วันเท่านั้นนะครับต้องมาให้ได้นะครับใครที่เป็นคอเกมแฟนเกมหลากหลายเกมมากมายนะครับแล้วก็แบรนด์ gaming gear เต็มไปหมดเลยนะครับ
เฮ้ยทำไมเกียร์กูใส่ไม่ได้วะ
เล่นไม่เอาลูก โอเคครับก่อนจะจากไปวันนี้มีแฟนคลับหลายคนมามากมายเลยก็อยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์แฟนคลับสักนิดนึง สัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดเดินทางไกลไหมเดินทางไกลไหม
ไม่ไกลมากค่ะ
อยู่แถวไหน
แถววงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย อะไรนะ
ของมาแจกด้วย
ทำของมาแจกด้วยใครที่มานี่ก็ได้ของทุกคน น่ารักมากมาทุกงานนะบอกให้ผมไปไหนไปทุกงานใช่ปะทุกงานปะ
ทุกงานเลย
ทุกงานแล้วยังไม่พลาดเลย สุดยอดเบส สุดๆเลย
นี่ค่ะ ชื่ออะไร
ชื่อสตางค์ค่ะ
มาจากที่ไหน
มาจากบางพลีค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างแบบบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศในงานคึกคักมากเลยค่ะแสงสีเยอะมาก
บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างแล้วก็มารอเจอใครเอ่ย
มารอเจอพี่เฟิร์นแล้วก็พี่ด้วย
แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะคนเยอะดีแต่ว่ารถติดมาก
ใช่แต่ว่ารถติดมากจริงเพราะผมก็มาสาย
ใช่หนูก็ออกจากบ้านเร็วนะแต่ว่าหนูก็มาสายเหมือนกัน
อยากฝากอะไรถึงพวกผมสองคนไหม
ก็ขอให้มอบความสุขให้คนดูอย่างนี้ไปนานๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับหนูอิมเอมที่บูธคิวบอยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้ว ที่บูธก็มีเสื้อคอลเลคชันฮาโลวีนมา ให้เราได้จับจองเป็นเจ้าของกันด้วย แล้วก็ซื้อครบ 1,000 บาทสามารถนำสิทธิ์ไปแลกจับ lucky draw ตู้คีบตุ๊กตาได้มีของรางวัลพิเศษ เห็นบอกว่ามีรางวัลใหญ่ด้วย ยังไงก็มาร่วมสนุกกันที่บูธแล้วก็มาเจอกับหนูได้นะคะ
อะไรนะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เรียกว่ามาส่งคุณหญิงทำงาน วันนี้ไม่มีคิวครับ ว่าง มีพรุ่งนี้ วันนี้มาเดินเล่นแล้วกัน นู่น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 เจ้าภาพอยู่นู่น เจ้าตัวยืนอยู่นู่นเลย นู่น แน่หนุ่มๆมาถ่ายรูป โกรธไหมโกรธไหม ไม่ นับหนุน เออ
วันนี้เรามาทำอะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วกูมาแบบเหงาๆด้วย ซึ่งกูมาทำไม กูก็ไม่รู้เหมือนเดิม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในงาน TGS นะครับ จัดขึ้นที่ศูนย์เศรษฐกิจ วันที่ 21-23 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบูธทวิตนะครับ ผมมีกิจกรรมมากมายนะครับ ก็อยากเรียนเชิญแฟนคลับทุกคนนะครับ มาร่วมกันที่บูธทวิตได้นะครับ ส่วนวันที่ 22 ผมจะไปอยู่ในบูธ Logitech นะครับ เจอกับ A PUBG ได้บูธ Logitech แล้วก็บูธทวิต
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทางทวิตครับที่ชวนมาขึ้นเวทีจากบูธทวิตครับเป็นความรู้สึกแรกที่ครั้งแรกเลยนะที่ได้ขึ้นเวทีมันก็รู้สึกแบบประหม่านิดนึงตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงก็ขอบคุณทางทวิตอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เข้ามาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าทุกอย่างภายในงานเนี่ยดูแบบดูมีอะไรหลายๆอย่างมีหลายบูธให้แบบเราเลือกรับชมนะคะ และมีสตรีมเมอร์หลาย ๆ ท่านมาเซ็นลายเซ็นให้กับทุกคนแล้วก็มาร่วมแบบเล่นกิจกรรมกับคนดูนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนมางานนี้กันเยอะ ๆ นะคะ แล้วเจอกันที่งานค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ที่ได้ถูกเชิญมางานยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องสโนบัตนะครับผมทวิตทีวีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมโกนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่บูธของทวิตนะครับ ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมมากมายของทางทวิตนะครับ ให้เราร่วมสนุกกิจกรรมกันนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวมีการแจกลายเซ็นต่อจากนี้นะครับ ก็ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆหรือว่าใครที่เข้ามาติดตามนะครับ มารอกันที่หน้าเวทีเลยครับผมก็เดี๋ยวฝากช่องทางมาติดตามด้วยนะครับ ผมโกนะครับ หรือว่าโกรีเอ็กนะครับที่ทวิตทีวีนะครับ ช่องโกรีเอ็กเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพวกเราวันที่ 2 ที่งาน TGS นะ เรามากันที่บูธอะไรคะ
Logitech
มาทำอะไรครับ
นี่เป็นบูธแรก เดี๋ยวเราจะมีอีกบูธนึงด้วย เรามาเป็น influ ของที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะมีขึ้นเวทีด้วยปะน่าจะนะ
น่าใช่
น่าจะมีได้กิจกรรมด้วย
รอติดตามจริงๆ เดี๋ยวมีพี่กอล์ฟด้วย น่าจะวนหาที่จอดอยู่
ใช่ ใช่
คนเยอะมาก
พี่ดำโอเวอร์เรา
ใช่
ครับผม
มาเจอพวกเรากันได้นะคะ
ครับ ขอบคุณที่มานะ
ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Twitch นะครับผมต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากเพราะว่าไม่ได้จัดมา 2 ปีแล้วกับ Thailand Game Show 3 ปีมา 3 ปีนะครับที่สถานการณ์โควิด ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาจัดได้แล้ว แล้วก็งานก็ยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ Twitch ครับผม ซึ่งมีสตรีมเมอร์มากมายเต็มไปหมดเลยที่ stream อยู่บนแพลตฟอร์ม Twitch นะครับแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอเจอแฟนคลับไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับแฟนคลับที่มาเจอกันแล้วก็มาทักทายกันนะครับผม เนี่ยมีอากาศด้วยไง มีอากาศด้วย ครับผมก็สวัสดีครับผมแบงค์เอ็ดวินครับ หรือว่าที่น้องๆเพื่อนๆรู้จักก็คืออาเฉินดูไว้ครับ ครับผม
เกมแนว
ครับปกติเกมที่อยากเล่นเนี่ยจะเป็น FPS
ครับ
แต่ว่าคนดูจะบังคับให้เล่น GTA เสมอ ครับผม
แล้วเล่นไหมครับ
ต้องเล่นนะไม่เล่นมันด่า
เล่น GTA ต้องเรียกอย่างนี้ครับว่าเล่นเพื่อ ทำให้ทุกคนที่เป็นคนดูเนี่ยมีความสุขมากที่สุด
สร้างความสุขให้กับคนดู
นี่คือสิ่งที่อยู่ด้านนอกแต่สิ่งที่อยู่ด้านในคือ
เบื่อสัตว์
เดี๋ยว
สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ Level Infinite นะครับผมยังไงก็มาพบมาเจอกันได้นะครับทั้งวันที่ 22 และ 23 เลยขอบคุณทุกคนที่มาพบปะกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น FC ทางผมเองหรือว่า FC AA ที่มาถ่ายรูปกันนะครับที่มาพบปะกันยังไงก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
นี่ครับตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของการที่จะแจกลายเซ็นแล้วนะครับ ใครที่อยากได้ลายเซ็นก็มาขอกันได้ แล้วก็มีมิกกี้นะครับมีคุณลูเซียมีน้องเบมมีพี่ก๊อฟหัวเห็นแล้วก็ผมนะครับ มายืนรอทุกคนอยู่นะครับ อย่าลืมมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาเลยค่ะ รอบนี้นะคะเป็น
ก็เมื่อกี้ทีมงานถามมาว่ารู้สึกยังไงที่มีแฟนคลับมาหาเยอะขนาดนี้ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เจอแฟนคลับทุกคนเพราะนานๆเราออกจากหน้าคอมแล้วก็มาเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่า เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ล้นหลามมากขอบคุณมากๆนะฮะที่ support ฝาก support พวกเรา AAA ไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ว่าไง
คือทีมงานนะสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่แฟนคลับมาหาเราเยอะขนาดนี้
ก็ดีใจครับดีใจก็วันนี้วันที่ 22พรุ่งนี้ 23 ก็อยากให้มาหาทุกวันนะครับผมถ้าวันนี้คนแน่นพรุ่งนี้คนก็แน่นอีกถ้ามาได้ก็มาครับผมยินดีที่ได้เจอครับ
ไปถามนู้นต่อไปถามนู้น
สวัสดีค่ะอะไรหรอ
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับมาหา
อุ้ยรู้สึกดีใจมากแบบอบอุ่นสุดๆน้องเขาให้นี่นะสุดยอดดาราท่านหนึ่ง
ไปถามนู้นต่อ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนคลับมาหามากมายวันนี้
มีความสุขมากครับกล้องไหน
ตรงนี้
อ๋อมีความสุขมากมายต้องบอกว่างาน TGS เนี่ยเป็นงาน วันของเกมเมอร์
ครอบครัวเกมเมอร์
คือแบบพอมา happy เห็นน้องๆอะไรมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุก
ขอบคุณที่มาเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยจริง
สวัสดีครับก็ เอาเป็นว่าบรรยากาศวันนี้แล้วผมมาทำอะไรที่นี่ดีกว่าวันนี้ตัวผมเองอะไม่มีงานแต่มาให้กำลังใจพี่ๆครับ แล้วบรรยากาศวันนี้กับเมื่อวาน ผมบอกให้วันนี้คนอย่างเยอะ แต่ว่าเยอะแบบว่าทั่วฮอลล์จริงๆครับแล้วก็มากมายแฟนคลับ เลยบอกว่าปลื้มแทนพี่ๆแล้วก็ปลื้มแทนตัวเองขอบคุณทุกแฟนคลับด้วยที่ชอบชื่นชอบพวกเราอย่างไรก็เชียร์พวกเราตลอดแล้ว support พวกเราตลอดนะครับ
เซ็นได้เลยกับ Attack All Around ทีม AAA นะคะ
I think I forgot my underwear in his car last week. What if his dad finds them? Damn, maybe you should ask him to get them back.
ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับบูธ Logitech นะครับผมใครอยากมาเซ็น ลายเซ็นกับเอสคูลูเซียแล้วก็ พี่เปานะครับผมโซเฟิร์สโมด้าปามานะผมปามาใครอยากปามาตรงด้านช่องนี้ครับผม ส่วนแล้วต่อเชิญนะเชิญนะเชิญด้านขวาสุดนะเชิญด้านขวาสุด FC ปามามาแล้วครับผม FC ปามา
No fork, no knife, having dinner with my eyes. So sweet, so nice, have a slice of apple pie. Wanna see my mind, baby, you just join my ride. Getting ready for the weekend. Popping bubbles through the ceiling.
ตอนนี้เราชื่ออะไรนะ
ชื่อปูค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อปู
ทำไมถึงไม่ชื่อกุ้ง
พอดีแม่ชอบกินปูตอนท้องก็เลยชื่อปู
อ๋อหมายความว่าถ้าแม่กินกุ้งตอนท้องเราจะชื่อกุ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ไม่กินหมูไม่กินไก่เลยเหรอ
ไม่ค่ะแม่ชอบซีฟู้ด
อ๋อแม่ชอบซีฟู้ดอะไรนี่เรามางานกับใครครับมาใคร
มากับเพื่อนค่ะ
กี่คนสองคน
สองคนแล้วก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้ยกลุ่ม
แต่ว่า
กี่คนกี่คนกลุ่มนึงกี่คน
ประมาณ 4-5 คนอยู่
พกมีดมาไหมมีด
ไม่พกค่ะพกแต่แบบเนี่ยได้ปะปากฉลามได้ปะ
ขอปากฉลามโคตรติดเกมเลยเฮ้ยผ่านเลยคนที่ไม่สัมภาษณ์แล้วติดเกม อะไรครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่งาน Thailand Game Show นะครับตอนนี้เรามาสัมภาษณ์
มึงไม่ต้องพูดว่า Thailand Game ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Infinite นะครับอันนี้เป็นบูธของ นิกกี้ชื่อวะเรียกผิดขอโทษด้วย เราจะมาพามาเปิดจริงๆผมไม่ได้อยากทำแต่จ่ามันอยากทำ
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
นะครับ
ตอนแรกไม่ได้คุยอย่างนี้เนี่ย
ยอมรับไป
ทีมงานบังคับมาครับ
ยอมรับไป
ทีมงานบังคับมาครับ
ยอมรับไปคือตอนนี้เนี่ยผมจะพามาเอ้ยไอ้จ่าเนี่ยจะพามาเปิดวาร์ปนะครับของสาวๆภายในงานนะครับ มีด้านหลังหวัดดีเขาก่อนต้องไปหวัดดีเขาก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
สวยงั้นเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อจ้าจ๋าค่ะจ้าจ๋าฮาบิต้าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อม่อนฮาบิต้าค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟนฮาบิต้าค่ะ แชมป์ฮาบิต้าค่ะ
เปิดวาร์ปไหม
วันนี้เราขออนุญาตเปิดวาร์ป
สะดวกไหมครับสะดวกไหมสะดวกไหมเปิดวาร์ปเนาะ
ใช่
ติดตามได้ยังไงบ้าง
ค่ะก็ติดตามได้นะคะจ้าจ๋าซาลินนะคะ dot ฮาบิต้าทุกช่องทางค่ะ
ค่ะก็ม่อนนะคะ dot ฮาบิต้านะคะ N 3ตัวนะคะ
ให้ดูก่อน แป๊บนึงจำไม่ได้ อะไรครับ
โฟน dot ฮาบิต้าค่ะ FOAT.H
แพลตฟอร์มไหน
IG ค่ะ
IG โอเค
IG แชมป์ dot ฮาบิต้าค่ะ
เรียบร้อย
สาวๆจากนิกกี้
สาวๆจากนิกกี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับมือปืนนะครับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
มือปืนหรือเปล่าครับอันนี้หนักไหมครับ
ปืนปลอมค่ะปืนปลอม
ปืนปลอมปืนปลอม
ถือไหวถือไหวถือไหวสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาเบลค่ะ
ชาเบลอันนี้อยู่ในบูธของ
นิเกะ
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 นิเกะอ๋อนี่คือนิเกะ
นิเกะ
อ๋อ
อันนี้ตัวละครหลัก
ตัวละครหลัก ชื่อตัวละครเป็นชื่ออะไร
ลาพิค่ะลาพิ
ลาพิ
ใช่
เขาเรียกว่าทำการบ้าน
ใช่ไหม
คือเดินมาถึงขนาดนี้ต้องมีนิดนึงสะดวกเปิดวาร์ปไหมครับเปิดวาร์ป IG อะไรอย่างงี้โอเค
BLLNCP ค่ะและติดตามได้ที่เพจชาเบลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวทีมงานแป๊บนึงนะครับ ผมไปกดติดตามก่อน อยากเล่นนะครับก็เป็นคอสเพลย์เป็นไอ้ขออีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะตัวละคร
ชื่อตัวละครลาพิ
ลาพิกนะครับผมก็
ไม่ IG
คุณถามเขาไม่ได้คุณไม่ได้จำเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ IG
ไม่ทันอ่ะลงเล็กเขียนตรงนี้ด้วยเนี่ยผมจะได้อ่านถูกสะกดถูกนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
อย่าลืมไปติดตามนะครับ
นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมแอบเดินมาเจอสาวน่ารักแต่งตัวคอสเพลย์นะครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์กันนิดนึง ชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ จินตลานะครับก็วันนี้มาคอสเพลย์
เล่นอะไรมานี่
โทษทีครับ
ตรงนี้
นี่ครับนี่ครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้แต่งตัวเป็น
แอนนิสค่ะ
แอนนิสแต่งตัวเป็นแอนนิสนะครับ
ถามได้ไหมครับ
บูธของนิเกะ
ยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้
ตีได้ยิงไม่ได้แต่ตีได้
ลองได้นะเพื่อนผมหัวแข็ง
ซะด้วย
เพื่อนผมหัว
อย่าดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวหัวแตก
เอาไม่ได้เหรอ
พอดีตอนนี้มีมาเปิดวาร์ปนิดนึงสะดวกเปิดวาร์ปไหม
ก็ Facebook นะคะ KOZEI ค่ะ ด้านหลังมันจะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่น ยังไงก็ตามติดตามได้นะคะ เป็นเพจค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่บูธเดิม
บูธเดิมไม่ไปไหน
ชื่อบูธว่า
นิเค
โอเค
ใช่ไหม
นิเค
ใช่ค่ะ
นิเกะโอเคครับผมแนะนำตัวกันนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ มันแก้วนงคุณธรรมนะคะ
เอ้าคุณมาแก้วเหรอครับเนี่ย
ได้เลยใช่ไหมคะ
แหม่นี่เพื่อนผมอยู่ฝ่ายอาธรรมแต่จะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แล้ว
อะไรอ่ะกูเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ครับผมอันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
อ๋อวันนี้เป็นอลิสค่ะ ในเกมนิเกะค่ะ
เป็นอลิสในเกมนิเกะนะครับอ๋ออันนี้น่าจะคนติดตามเยอะอยู่แล้ว
เปิดวาร์ป
แต่ย้ำกันนิดนึง
นะเผื่อคน
ก็มันแก้วรุ่งตะวันนะคะ หรือว่า IG มันแก้วชอสเกอร์ค่ะ
คนติดตามล้นหลามคนนี้
เยอะเรานี่เด็กๆไปเลยอะ
เข้าไปส่องกันเบาๆนะครับ
เบาๆ
หลับนอนกันบ้างนะครับผมแล้ว
อะไรมั่วตรงมั่วตัวนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะ
ขอบคุณ
แก้วด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับชื่ออะไรครับนี่ถามชื่อ
อันนี้ชื่อจริงๆใช่ไหมคะ
ชื่อจริงเลย
โนเอลค่ะ
โนเอล
ลิโกค่ะ
ลิโก
ลิโกค่ะ
ลิโก
ลิโก
เอ้ยมีคอมเมนต์ทางบ้านบอกว่าสะดวกเปิดวาร์ปไหมครับ
คอมเมนต์อยู่ตรงไหนอะมึงอยากได้หรือเปล่า
มึงก็อยากขัดสิตรงนี้นะครับสะดวกเปิดวาร์ปกันไหมครับ
ก็ฝากช่องทางการติดตามก็ Facebook Fanpage ลิโกนะคะ แล้วก็ IG เป็นลิโกคอร์สค่ะ
ชี้ด้วยชี้ด้วยให้ทีมงานเหนื่อยนิดนึง
โอเค
ครับอีกท่านหนึ่ง
โนเอลนะคะก็ IG โนเอลเวลดันค่ะ มี YouTube ด้วยโนเอลเวลดันเหมือนกัน
เหมือนกัน
แล้วก็ Facebook
เอาให้หมดเอาให้หมด
Facebook โนเอลชลียาค่ะ ก็ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน PUBG Mobile
ใช่ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกตาลค่ะ
พี่ลูกตาล
ชื่อเบสครับ
ไม่ใช่แล้วจะไปนี่ทำไมอ่ะถามชื่อเขาไม่ได้ถามชื่อเองอย่ามา
เหนื่อยไหมครับ
อยู่เฉยๆ
วันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
ทานข้าวหรือยังครับ
ทานแล้วค่ะ
ไม่มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลยครับ IG อะไรครับ
LOOK ค่ะ TARN_TINY
ครับผม
ก็ไปติดตามกันได้
กดติดตามได้ตรงนี้นะครับก็คือขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไลน์
คนเดียวนะกูไม่เกี่ยวนะ
เราเล่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาแล้ว
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ชื่อพลอยใสค่ะ
พลอยใส
พลอยใส
พลอยใสอ๋อก็อยู่ที่บูธประจำบูธนี้บูธ PUBG Mobile ใช่ไหม
PUBG Mobile IG
แป๊บนึงครับ
คุณทำอะไรอ่ะคุณเฟิร์ส
เอาก็เพื่อ
คุณก็ไปย้อนดูสิ
จดไม่ทัน
อ่ะ
IG นะคะพลอยนภัชชาแล้วก็ underscore ค่ะ
ง่ายง่ายกูจำได้ละจำได้ละ
คุณจำเลยเหรอ
ไม่ใช่ พลอยแล้วก็ทา underscore
มัวเดี๋ยวค่อยไปย้อนดู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มึง
ผมรู้จัก
ผมก็รู้จักผมติดตามเขาอยู่
แป้งสองป๋องซาว
สาม
สองหรือสามสามนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมคือเราสองคนเนี่ยมาเปิดวาร์ปสาวสวยในงาน
ใช่
งานที่นี่นะครับผมก็อยากให้ คนรู้จักอยู่แล้วอ่ะ เอาเป็นไม่ต้องพูดไหมแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างงี้ ดีไหมรู้จักไหมโอเคครับอยากกินชี้เลยชี้เลยครับชี้เลย
หนึ่งสองสาม
ทำกี่ช่องทางครับเนี่ย โอเคนะ
ไม่แต่ทุกคนอ่ะรู้จักแต่ Facebook เขาสนิทในเพจ Facebook แต่ว่า IG เพื่อมีคนตามหา
สะดวกไหมสะดวกไหม
ได้ไหม
ไม่พูดด้วยพูดด้วยให้ทีมงานไปหาเอง
โอเคครับยังไงก็ไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ฝากไปติดตามด้วยบ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคือเราเพิ่งรู้ว่า พี่ๆเขาอ่ะ เป็นคนเกาหลี
ใช่ 안녕하세요
안녕하세요
เกาหลีจริงเกาหลีจริงเกาหลีจริง เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยก่อน
สำเนียง
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้
ผมขอเบิกตัวพยานก่อนถามว่าชื่ออะไรครับ
안녕하세요. 저는 한국에서 온 코스플레이어 아다라고 합니다. 이번에 스텔라 판타지의 루비를 하게 되었습니다. 안녕.
นี่ผมฟังออก
เขาพูดว่าอะไร
เขาบอกสวัสดีค่ะวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธนี่สเตลล่าแฟนตาซีใช่ไหมผมว่าถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคใช่
วันนี้เขารับบทนะคะมาคอสเพลย์ในงานของเรานะคะสเตลล่าแฟนตาซี คอสเพลย์เป็นรูบี้ค่ะ
สีแดงคือรูบี้
รูบี้ค่ะใช่
ให้แนะนำกันนิดนึง
저는 스텔라 판타지의 라피스를 코스플레이하게 된 한국에서 온 코스플레이어 튜나입니다.
เขาบอกว่าปิ้งย่างข้างนอกมา4จ่าย3
ไม่ใช่นะบุฟเฟ่ไม่ใช่
เขาพูดว่าอะไรครับ
เขาก็เป็นคอสเพลย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่วันนี้ค่ะรับบทนะคะตัวละครที่ชื่อว่าลูพินนะคะ
อ๋อ
ขาดไม่ได้สำหรับรายการเรานะครับก็ จะขอช่องทางการติดตามของพี่ๆเขาทั้งสองคนหน่อยได้ไหม โอเค
당연히 있습니다. 저의 인스타그램도 있고 페이스북에 아자미유코
튜나 cosplayer 검색하시면 찾아오실 수 있습니다.
โอเคถ้าทีมงานแปลได้ขึ้นด้วยแล้วกัน
ก็เท่านี้เนาะ
เอาเป็นว่าเท่านี้ขอบคุณมาก
ได้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณภาษาเกาหลีอะไรอ่ะ โอเค พวกเราไปก่อนแล้วขอบคุณครับคำสัปดาห์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อเขาบอกเขาอยากเอาดาบแทงไอ้เฟิร์ส
เขาจะดาบแทงกูทำไม
บอกว่าอย่าเพิ่งจากลาไปช่วยกันมาโพสท่าสวยๆก่อนจากลาให้หน่อยค่ะ
ได้เลย ได้ปะ มึงอย่าบังกูดิหนึ่ง อะไรอ่ะ ขอบ้างดิ ไปโอเคครับก็วันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่า
ใช่
มันเยอะไปแล้วผมฟอร์ไม่ทันแล้ว
หอมปากหอมคอแล้ว
ไม่หอมปากเยอะไปแล้ว
ตาแฉะเลย
เละเทะไปหมดเลยตอนนี้แบบผมมีความสุขมากจากเราง่วงๆนี่ตื่นเลย
ชอบกันไหมชอบก็คอมเมนต์มาบอก
ใช่จะได้ไปงานไหนจะได้พาไปอีก
จะได้จัดให้อีก
จะได้จัดให้แจ่มๆเลยนี่เลือกมาแบบแจ่มๆเลยนะ
นี่คุณมีลายเซ็นด้วยเหรอ คุณแอบไปเซ็นมาผมก็มี นี่อวดนะ
ประเด็นคือมันขายได้ด้วยดิของกูแต่มือใครจะตัดมือกูไปอ่ะ
inbox มาแล้วครับขาย
ใครจะตัดมือกูไป
หยอกครับหยอก
เราเล่นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณนะครับส่วนการรับชมวันนี้นะครับพวกเรา2คนเนี่ยมางาน Thailand Game Show นะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยอย่าลืมก่อนจะไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารทุกคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดกันมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้ดูนะครับอย่าลืมนะครับไป follow เสร็จแล้วอ่ะขอหลักฐานด้วยนะแล้วคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ไปหาใครอีกนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับบ๊ายบาย
วันนี้ก็มาเดิน หา contact ลูกค้าหาสปอนเซอร์ใหม่ๆหางานใหม่ๆให้กับ AAA ครับ
แล้วพาโจนาสมาทำอะไรพี่
พาโจนาสมาเดินคุยกับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติครับ เพราะว่าเกม Develop ที่นี่ก็มีทั้งเกมที่มาจากเกาหลี เกมที่มาจากญี่ปุ่นมีหลายเกมเลยที่มาจากต่างประเทศ marketing ของพวกเขาก็เป็นคนต่างประเทศที่ทำงานอยู่ในไทยครับเราก็เลยต้องสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษครับผม